ค่ะพบกับช่องอุ้มตี้ ชาแนล นะคะ พี่เอ็มสวัสดีค่ะ กับพี่แพรรี่นะคะ เราพักซ้อมพอดีนะคะ ทุกคนเราก็จะไปกินก๋วยเตี๋ยว งั้นไปเจอกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวกันเลยค่ะ สวัสดีจ้าพี่การ
สวัสดีค่ะ วันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ
เราพักซ้อมนะคะ ทุกคนเราเพิ่งพักซ้อม ครูนัดอีกทีบ่าย 2เนาะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ พี่การจะเป็นเจ้าภาพเลี้ยงใช่ไหม
ใช่ใครอยากกินกี่ถ้วย
ซอการใช่ไหม ซอการมาจากไหนนะ
ซอกันมาจาก USA
เออโอเค
มาเลี้ยง
แคนโบเดียนะคะเขมรนะคะ
ครูบอกว่าน้องการลายพรางวสัน
อุ้ย
ตะยอน
ครูระวังสิล่ะน้องการลายพราง
แก้ค่ะ
พี่การสั่งเป็นอะไรคะ
เป็นวุ้นเส้นนะคะ ชอบกินวุ้นแต่กินอะกินอันมีเหลืองสู้มันกินแต่วุ้นเส้นก็อย่าง
ตัวพริกเม็ดไหม
ของพี่เอ็มเป็นเส้นมาม่า
คือมาม่าค่ะ
แล้วก็ไม่ใส่ผัก
ทำไมพี่เอ็มชอบกินเส้นมาม่า
มันแสบเลยแต่ว่าหมาอยู่ของดอกเบอร์ร้านนึงว่าต้มกิน
บอมันบอมีเครื่องไงความหมาย
เออว่ามีหมูว่ามีอะไร
น้องเอิญ
ไม่เค็ม
หน้าสวยมาก
หวานมาก
ก็เป็นคนสวยอยู่แล้ว น้องเอิญกินหมี่เหลือง
เรียกว่าบะหมี่ใช่ไหมบ้านเราก็เอิญหมี่เหลืองเนาะ
บ้านเราก็เออ
เออ บ้านเราก็เอิญแล้วพี่วินกินอะไรอ่ะ
ไม่ได้กินไม่มีตังค์ซื้อ
อุ้ยนี่ไง อุ๊ยแร่มากเลยนะมุมนี้น่ะ มันไม่เห็นเลย
มันหยอดเสียงแห้งแหล่และแห้งกูแหล่
เลยพอเห็นเข้าประตุง
สวย
ก็จะศูนย์ให้ยัง
ก็เรามากับซอกันอยู่ไงพี่วิน
ใช่ไหม
ใช่
การก็เลี้ยงนะ
นี่กินก๋วยเตี๋ยวถ้วยละ30,000นะเนี่ย
เออเห็นไหม
คนละ30,000กินเลย
ถ้วยละมัน30,000แต่ว่าก๋วยเตี๋ยวละ10อัน30
โอเค
เอ้า
นี่ของน้องตี้นะคะ น้องตี้สั่งเป็นหมี่ขาว
วิหมาน่ารัก
ยังเลยว่าอย่าง
ขอบคุณพี่แมนนะคะ ซื้อน้ำมาฝากน้องๆด้วย
ธรรมดาค่ะ
นี่ของน้องเอิญของพี่การกินหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วคำเดียวหมดเลย
เลิศพี่การเททิ้งหรือเปล่าพี่ทำไกิเร็ว
เมื่อคืนแบบสนุกมาก เพราะว่าเมื่อคืนนี้น้องเอิญชิม
มันขึ้นอยู่ใส่
ชิมเขาเรียกอะไรนะ
ต้มไก่
ไม่ใช่
ชิมอะไร
ชาขาวแล้วก็
อ๋อเลย
อ๋อ ชาขาวกับน้ำอะไรเหลือง
เออชาขาวผสมอะไรนะเขาเรียกน้ำอะไรเหลืองๆอ่ะ
M150
ไม่ใช่M100
ๆเขาไม่ได้เรียกเอ็มรอ
เขาเรียกน้ำสับปะรด
น้ำสับปะรดกับไวน์เหรอ
ใช่กับไวน์ขาวแล้วก็ มันอร่อยมันเข้ากันมาก
มาสั่งกับ มาสั่งขับไปหอนเงียนเนาะสู
เพราะว่า
แล้ว
ครับไปส่งเด้อครับไปส่งหอดอันให้เจริญ
ไปส่งถึงบอกไม่ได้น่าเกลียดเลยก็บอกว่าเดี๋ยวขับไปเองก็แบบเดี๋ยวอายไปส่งผู้หญิง
น่าเกลียดเด้อ
ไม่
ขับผู้หญิงมัน
น้องสวยเกินไปกลัวเขาข่มขืนน้องไง
อันตราย
เอา
เฮ้ยนอนบาดผักเนาะ
เออบ่มีสติน้องบอกว่าบ่มีเสื้อผ้าเก็บผ้าไปซักเบิดน้องว่า
บัว ไม่
ไม่นะ
มันสงบดีไงบ้านนะ
เข้าวัดไปบวชชีเถอะลูกถ้าชอบสงบเออ
จะสงบ
ไม่เพราะว่าน้องเอิญ
ไม่ค่ะ
น้องเอิญเดี๋ยวนี้คิดถึงบ้านนะคะเพราะว่าปลวกมันขึ้นบ้านค่ะ
ไปอยู่บนภูเขาค่ะ
เนินจะกินปวกค่ะ
โอ้ย
น้องเอิญกลับไปกินป
น้องเอก
จากการกำจัด
วกที่บ้านค่ะ
น้องเอิญจะเก็บกินปวก
กัดอันใบวูดข่อยขาดเบิด
เลิศบ่เป็นหยังดอกน้องบ่ได้ใส่และล่ะชีวิตนี้เอ่ยว่า
ใบบูด
โอ้ย
ต้องกูใบทหาร
อุ้ย
ไม่นะตั้งแต่
ค่ะ ปวกจ้อใบทหารกูเบิดมีไม่ไปทหาร
อุ้ย
อุ๊ย
แปลว่าจะ <laughs> เดี๋ยวอะไรก่อน
ลืม บะแมนใบทหารของแฟน
ของพี่เหรอของพี่หรือของแฟน
ของแฟน
อ๋อของแฟน
งงมาก
มันกินทำไมอ่ะ
มันเจาะไปได้ยังไง กูมาหอดเฮียกูเป็นคนมึง
เจ้าไว้จังไดบ่เดี๋ยวไว้ในแฟ้มในหยังบ่
ไอตู่
เอาไว้ในตู้อะ
คัดหรือยังคะ โอ้ยแฟนพี่คัดหรือยังพี่มืด
นี่
อ๋อคัดแล้วค่ะน้องงำ
เออ
สาวเนิบ
พี่แหล่กับน้องงำบ่
อืม
นี่อีเด็กนี่มันว่าฉันแล่บ่ โอเคค่ะ
มันยากกูเลยแบบปวด
เออมึงหยุด
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
เออ โอเคค่ะเดี๋ยวน้องตี้ขออนุญาตปรุงก่อนเดี๋ยวเส้นน้องตี้มันอืดแล้วพี่น้องคะมันอืดแล้วมันจะบ่มีน้ำสดเพราะว่าปกติก็บ่สดดอกวะ
ก็เรื่องมัน อืม ผู้ที่สั่งผู้ที่สั่งส่ง
มันคือเป็นจังซั่น
เป็นไง
หน้าตาคือเป็นจังซั่น
ตาแดงบ่
ทำไมขี้เหร่จังเลย
หืม
เออ
ทำไมเป็นเด็กเป็ดขี้เหร่จังเลย
คิรีแบบใดคิรีแบบรอๆบ่
มันหนาเนาะ
โอ้ยเสียบบ่ได้บุญโอ้ยกินจนแต่แซ่บแท้ เนี่ยวินนี่ไหม
สอนมันไง
หิวน้ำเลย
นี่เด็กกินได้บ่ไอ้แม่นมาซื้อมาฝาก
คือเป็นใช่ปะ
บ่ได้กินน้ำเย็น
โอ๊ย
พี่ก็จะ
เรื่องมากมัวกินอันนึงกินอันนึง
หิวน้ำแห้งแล้ว
สอบเยี่ยมเลย
แต่วันนี้ถ้ามันจบ
เขาไม่ได้เรียกเราเธอกินวิสกี้ขาวไม่ใช่เหรอเมื่อคืน
ได้ แล้วพรุ่งนี้ก็ ลงเพลงใหม่ เนาะ
ชั่วโมงไปแล้วโนราและหญิง
เธอกินวิสกี้ขาวไม่ใช่เหรอ
ฮะ
เธอกินวิสกี้ขาวไม่ใช่เหรอ
บ้าพี่กี่เหลือง
เพลง
อ๋อกะขาวขาวกับเหลืองไหม
ขาวกับเหลือง
เจ้าสินั่งกินใส่
ผู้ชายไม่นอนรำโนรา
ฉันมีสีใส่สี
โอ้ยังเฮียนบ่มีน้ำกินติ
บ่แซ่บ
เพราะว่าเขาไม่ได้เป็น
นางจิก
มาแต่ไก่มากินน้ำ
ลำมอน ว่าฟอนบ่
กินน้ำ
แล้วขี่รถไปหาบกับว่าสิย่างมาบ่มีสติ
กินนั่น เห็นมาสั่งขาอย่างบ่ทัน
มีแม่พ่อเต้นได้เด้อ
เจ้าที่นั่งกินใส่ ฮะ แค่นี้บ่
เต้น
อีเคตี้แบบ แค่กระตินได้อยู่
ทำไมมัน มุมนี้มืดจริง นะคะ
มานั่งนอนรับแล้ว
ตัวได้ใหญ่
บอกกูหมายไปมึง
ทำไทยไปที่กล่องเซ็ตตัว ก๋วยเตี๋ยวเลยครับ
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
พี่เพียรอยู่บ่ ตัว ห้อนเอาอีเดียว โอ้ยไอ้ไก่ก็กินเผ็ด
บ่เผ็ดด้วยนี่
เผ็ดเข้มเผ็ดเข้มนี่เรานี่
ชิวๆ
อย่าเว้าเพิ่นบ่ให้เว้า
ระวังเหงื่อฟดแล้ว
เป็นอ่ะ
ไอ้การ
ดังเหงื่อกูฟดแล้วตอนนี้
ต้องเว้าคันบ่เว้านี่คนบ่เห็น
บ่แมนอุ๊ย
บูบี้แล้ว
เอาบอกทัวร์ศาสตร์เลยนะคะนี่แน่นี่
เออ เออ
โอ้ย
เห็นไหม
น้ำปลาเบิดบ่
เห็นไหม
ป่าเบิร์บอกแล้วเนี่ย
แล้วพูดว่ายังไงนะเมื่อกี้น้องเอิญน้องเอิญแล้วพูดว่ายังไง
พูดว่าอะไร
น้องเอิญพูดว่าอะไรเมื่อกี้
ไม่ต้องคุยกับบอกอุ้มบ่
ไม่ต้องคุยกับพี่อุ้ม
ทำไม
เพราะว่า
เพราะว่า
จะรินเหล้าให้น้องเยอะเกินไป
วิกกี้ขาวเหรอเมื่อคืน
อุ้ยไม่ใช่ไวน์ขาวแล้วก็น้ำสับปะรด
กินไวน์กับน้ำสับปะรดมันเข้ากันอยู่บ่
มึงได้กินอีกไหมครับ
บ่หมดละ
ไวน์ขาวกับต้มสมุนไพร
ไม่ใช่
มื้อแรกไปกลับบ้านมาเมื่อวานน่ะ
มันคือใบ
ว่าจะกินเบียร์บ่
เมื่อยค่ะ
ไม่บ่ได้กิน
ที่ไหน
กินแล้วแบบ
อยู่บ้าน
ร่าเริง
บ้านคุณบ่
อยู่พ่อเออเจ้าแกหน่อย
พ่ออยากเขาเงินอยู่บ่
มันเป็นใบรักษาสุขภาพทางจิตนะคะ
โอ้ยบักหา ฉลองมั่ว
อย่าว่ารักษาเป็นนักกว่าเก่า
ไปเรียน ชี้ทุกวันเนี่ยเขาเงินเนี่ย
นั่งหัวอยู่คนเดียวนะรักษา
เป็นยังไงท่าน
บ่กลับบ้านเลย
บ่ลูก
ใช่ค่ะมันทำให้เรามีความสุขนะคะ
โอ้ นั่งชื่อหัวแตกไป
โอเคค่ะเพราะเราเครียดจากการซ้อมแล้วก็ไปทำให้เราสนุกแล้วก็เป็นบ้าค่ะ
แล้วเราก็
น้องเอิญเป็นบ้าไหมคะ
น้องเอิญก็เต้นให้พี่วินดูด้วยนะคะแบบหมุนหน้าห้องน้ำค่ะ แบบหมุนทางเข้าห้องน้ำนะคะเมื่อคืน
ไปเต้นตะหึง
เอาตอนไปเอาอันหมูกระทะนี่
โอ้
ไอ้วินลาจำท่าได้เด้ค่ะว่าลาก็เต้นให้เราหมุนหมุน
สรุปเต้นถึงอยู่บ่
ว่าถือ
จะจำได้เลยหมดเลย
ได้กินหมูกระทะอยู่บ่เมื่อคืน
ผมแล้วครับ
โอเคค่ะน้องติ๊ต้องรีบกินแล้วล่ะทุกคนโอเคนะคะพวกเรากินเสร็จแล้วนะคะเราก็กลับมาที่บ้านพักเหมือนเดิมแล้วนะคะ ตอนนี้ไฟดับค่ะพี่การทำไฟดับเหรอ
บ้า มันดับเองนะ
ไม่ นะ
ไม่ได้ไปทำเลย
เออ เห็นไหมแล้วเราทำยังไงต่อเราต้องร้องเอาเหรอ
เอาต้องกรีดแต่ว่าบ้านนี้ไฟดับดูอีหลี
อีหลีเขาต้องห้ามจ่ายค่าไฟได้เดือนนี้เพราะว่าดับบ่อยมาก
นี่อย่างเอิญ
นะคะจูดี้มานี่หน่อยลูกเร็ว
มาดามการต้องไปเคลียร์
ไปหาเมย์
กับกรม
สวัสดีนะคะ
ไฟฟ้านะ
จูดี้สวัสดีค่ะ
เข้าใจไหม
สวัสดีค่ะจูดี้ลูกสาว
นั่งลงนั่งลง
แม่บิวตี้สวัสดีค่ะ
นั่งลงเว้ย
กินข้าวหรือยังคะ
นั่งลง
จูดี้กินข้าวหรือยังคะ
คือดับดูแถมมันลมทับอีกดีบ่หรือจังไดไฟดับ
จูดี้ จูดี้กินข้าวหรือยังอย่าเรียก โอเคไหมคะ จูดี้บอกโอ๊ยร้อนมากเลยแม่ จูดี้ไปโตน้ำแล้วไปโตน้ำล้างบ้านแล้ว แล้วจูดิ
กูหาบางนางบ่ได้ไป แต่ตัวไป
ไปโตน้ำล้างบ้านเร็วๆร้อนไหมคะจูดี้ร้อนไหม
iOS เท่าไหร่
จูดี้ ร้อนไหมคะ ร้อนไหมคะจูดี้ร้อนไหมคะ ร้อนไหมคะ โอเคจูดี้ร้อนนะคะ โอเคค่ะ เว้ย
เนี่ย เล่นเกม
เล่นเกมอีกแล้วไอ้แม่นบอกว่าไง
เอาวี
บ่แมนไอ้แม่นบอกว่าจังได
ว่าไง
เบาลงแน่เรื่องเกม
บอกทั้งแน่เรื่องเกมกับเกมเอาวีซื้อไป ฮักกะเล่น
ก็อย่าเล่นบ่อยครั้ง
ไปแดง
ให้ทำคลิปเยอะๆที่แมนบอกใช่ไหม
โอ้ ครับผม
เป็นยังไงบ้างซ้อมวันที่สองเด็กๆ คุณกาโนะคุณรู้สึกยังไงบ้างคะวันที่สองในการซ้อม
รู้สึกดีมากค่ะไม่ได้เตะที
มีเล็ก
แล้วกินอิ่มมาก
มีเล็ก
คุณไม่ร้องไห้แล้วใช่ไหม
ไม่ได้ร้องไห้ไม่เคยร้องไห้
อุ๊ยทำไมเป็นอย่างนั้น
ไม่เคยร้องไห้
เป็นดาวย่ำใดย่ำ
เม่นคือจะยัง
ว่าไฟดับก็เลยมานอนตก
ไม่ใช่เล็กโตดเด้อทุกคน
เม่นคือยัง
ไม่ใช่เล็กโตดใบอากาศมันนิ่งมันเลยเหม็นบ่เศร้า
อย่าพูดเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าหนูเป็นคนสกปรก
อุ้ย สกปรกกว่าซานเอิญ
หนูไม่ชอบอาบน้ำนะ
เอิญ
ถ้าเอิญเลยจุ๊บเอิญให้ดู
พี่เธอบอกว่าเธอเป็นพี่เธอเป็นคนสกปรกอย่าให้จุ๊บนะเอิญ
ไปปลุกพี่นะแต่ว่าพี่อาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วมันเลยเวลาปลุกแล้ว มันมาแต่บ้านมันเลยปลุกพี่มันบอกว่าก๊อกก๊อกก๊อกตื่นไปกันมา
ก๊อกก๊อกก๊อกน้ำ
มากทักหาผู้นั้นผู้นี้เด้อ
บ่ฮู้เรื่องอีหน่อยนี่ยังครับเขา
เอ้า ก็บ่รู้เรื่องเนาะก็นอนเนาะ
เออก็นอนค้าตะนอนก็ไปหูเรื่องหยังก็ถามหมู่บัดข้านอนอยู่หั่นล่ะ
เพราะว่าน้องไปนอนบ้านนะคะเพราะว่าน้องต้องการความส่วนตัวเรา
ไม่หนูก็บอกน้องหนูบอกน้องแล้วยายเล็กหนูบอกน้องไปบวชชี
เอาเสื้อผ้ามานอนบ้านพักแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็เอามาก็เอา
ก็ไปไปมามา
ไม่ก็วันนั้นน่ะผ้ามันนั้นก็เลยมันไม่ได้ซ้อมก็เลยเอาผ้ายกตะกร้าผ้าไปซักแล้วก็มีเสื้อผ้าอยู่ที่บ้าน ก็ไปซักมันก็มีใส่อยู่
เออก็วันนั้นก็วันนี้น่ะนะ
ใช่
สีขึ้น
อ๋อแบบว่าที่บ้านพักเราก็มีที่ซักผ้าให้แต่ว่าน้องอยากไปซักที่บ้านเพราะว่าบ้านน้องไม่ได้ไกลนะคะ
ไม่
เวลาน้องใส่แล้วมันสองซุปนั่นสินะน้องกับมือที่สามน้องกับเสียหอมตะกร้ามาซักผ้าอยู่เฮือนแล้วก็จะหอมว่าไง น้องจะทำแบบนี้เป็นประจำนะคะทุกคน
ไม่น้องไม่มีสติน้องชอบทำอะไรผีบ้าตามภาษาน้อง
เพราะว่าน้องเอิญเป็นคนสวยแล้ว
ไม่เหนื่อยเหรอ
ไม่เกี่ยวค่ะ ไม่เกี่ยวกับความสวยค่ะ
เป็นคนสวยแล้วก็แบบจมูกโด่งแล้วก็แบบ คิ้วสวย
เดี๋ยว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 ส่วนไหนโด่งขอคัดค้าน
ตาก็สวยเนาะ จมูกก็โด่งเนี่ย จมูกบงปะ
ค่ะ
โด่งมาก เพราะว่าน้องเอิญนะเป็นคนสวยแล้ว เพราะว่าถ้าไม่สวยก็จะแบบขี้เหร่
ในรูปสวยมากเลยตัวจริงดูไม่ได้เลยลูก
เอา ถ้าไม่สวย มันดอกอย่างของมันถ้าไม่สวยก็จะขี้เหร่ด้วย
มันหมองเกาไปแล้วก็วนมาแล้วก็ก้มมาหมองเกาแล้วก็กลับไป
มีสติไหมลูกหนูมีสติไหมตอนนี้
เพราะว่าวันนี้น้องเอิญเป็นคนมีสติ
มัน
เพราะว่า
ฮะ
สติดี
ฮะ
โอเคนะคะ
นะคะ
น้องเอิญเป็นคนสวยค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณก่อนขอบคุณค่ะยังไงคะ
จบค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่ขอบคุณค่ะทำยังไงต้องพนมมือด้วย
ค่ะ ขอบคุณเว้ย
<laughs>
มาแมนแล้วมาแมนแล้ว
เออโอเค โอเค
เพิ่นมาให้เฮ็ดแนวนั้น
เธอปิดคลิปให้เขาหน่อยสิ
ฮะ
แต่เอง
ปิดคลิปสิ
เดี๋ยว
หนูอยากจะคล้องบอกมูปิดคลิปหน่อย อะไรเนี่ย
มึงก็บอกไปตามกูไม่พาเว่า
เออ
ไปไหน
คลิปนี้
บอกไป
คลิปนี้
ก็ฝากไว้สำหรับนะครับ
ก็ฝากไว้สักนิดด้วยครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากกดไลค์กดแชร์
กด subscribe
กด subscribe
ไม่เขาบอกว่ากดสับตะไคร้
เออกด subscribe โอ๊ยกด subscribe
ไปตามช่องอุ้มตี้ Channel ด้วยนะครับ
เอ อ
เออ
เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้อง
ฝากเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยก็ว่าไป
บอกไหม
ฝากเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยครับผม
กดกระดิ่งติ๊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 งด้วยนะคะ
บ๊ายบายที่หลัง
บ๊ายบาย
เออโอ้
<laughs>
อุ้ม เป็นเสื้อเหรียญที่มันบอก